อย่าทำฉันเลย ทำฉันเลย อย่าทำฉันเลย โดนหมากัดมาบ้านไม่ดูจังเลย
กูดมแน่ตั้มกูดมแน่กูดมมึงแน่ตั้ม มึงไม่ได้ใส่ตั้มมึงไม่ได้ชลบุรีมันมาตั้ม
โอ้
กูดมแน่ตั้มกูดมแน่
ปานพอแล้วลูก
โอ้
ไป
โอ้ สักพักก็งับหน้าไปเดินหน้าเด้อ
วันพอแล้วลูกมามาตั้มเข้ากรงไปเลยตั้ม ตั้มเข้ากรงไปเลยตั้ม
โอ้
ตั้มเข้ากรงไปเลยตั้ม
เอาไม่ตามโอ้พอใจแล้ว
เสร็จเลยตั้มหนีแล้ว
อะไรงงบ้า
มึงเสร็จกูแน่มึงตั้มมึงเสร็จกูแน่
อู้ตัวใหญ่ใช่ไหม
มึงเสร็จกูแน่มึงตั้มมึงเสร็จกูแน่ ออกมาแม่ตั้มออกมาแม่
เอาทำไงดีล่ะลูก
เขาทางใดวะหาทางเขากันนะ จุ ว้ายออกได้แล้ว
โอ้ยออกได้ โอ้ยฉลาดนี่ว่ะเดี๋ยวจะลองกี่ลองอีก
ทำไงอะลูก อาตั้มหนีเข้ากรงเหรอ ขังได้ไงล่ะ
เสร็จกูแน่มึงออกมามึงเสร็จกูแน่ ออกมาแม่ออกมา ออกมาเล่นน้ำแน่
อ่ะไหนดูฟันดิ
ฟันขึ้นหมดแล้ว
ฟันใหญ่แล้วเนาะ
มันจะฟันแท้นะขึ้นหมดแล้ว
เอาเบื่อแล้ว
มึงหาอีพ่อกูก็ได้วะ
ไปไหน
ไอ้พ่ออีพ่อตามมาเล่นน้ำมักละ พ่อ
แล้วนั่นมีปั๊มไหม
ตามมาเล่นน้ำมักละ
มันมีท่าล้างนะท่าล้างแอนที่เราล้างกันนะ
นะตามออกมาติดตั้มเสียดกูละตั้ม
ล้างนู่นเลยแถวศรีนครินทร์
ไปวันไหนเอาตอนไหน
วันเนี้ยเอาไปล้างเนี่ย
พ่ออย่าไปเรียนนะลูกมันมีแต่น้ำมันออกมา
เอากระดาษมาเนี่ย
เอามันออกมาตั้มเอามันเข้ากรงไปตั้มตั้มมาเข้ากรงไป อุ้มเลยอุ้มเข้ากรงไปเลย
โอ้ยกัดกระทะพังเลย
แล้วมึงจะเข้าไปกับมันทำไมล่ะ มึงจะเล่นกับมันก็เล่นดีมาก
ตั้มดมหำเนี่ยตั้มก็ดมหำแน่
โอ้จะดมอะไรเนี่ย โอ้ยโดนหน้าเลย
กูแทงนะตั้ม
โอ้
<laughs> จัดการเลยลูกอึดอึดจำอึดอึดจำอึด
โอ้ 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 เอ้ยไม่เอ้ยเอ้ยเจ๊
ตายตายเอาตามเข็ดตายเลย
โอ้ โอ้ย
พอแล้ววัน
อ้วนเดี๋ยวอ้วนอ้วน
ไม่มาเล่นด้วยนะ
ขันแขวขันแขวกูกัดแน่ตั้มกูกัดแน่เอาไปใช้ตั้ม
เสร็จแล้วไปเลย
อยู่นี่
อยู่นั่นแหละ เก็บของเสร็จก่อน
เอาพัดลมเป่า
เอาช้างไปเล่นก่อนเอาช้างไปเล่นรอนะลูกนะ
ไอ้แม่ ตั้มซอยกูเนี่ย ตั้มซอยกูเนี่ยตั้ม
อะไรมาทำอะไรนะ เรื่องอะไรเนี่ย โอ้วัน ทำไมไปซื้อสว่าน ตอนแรกนึกว่าตัวละ300-400แบบถ้วยหัว สว่านมือ ตัวละพันนั่นน่ะ
ออกแน่ออกแน่ออกน้ำแน่
ตัวเล็ก
เล่นน้ำแน่
สว่านเลยจะแรงนะแถมหัวแถมอะไรแบบขันน็อตน่ะ
เล่นน้ำแน่
ไม่ต้อง
โอ้ยหลังคาที่เปิดเปิดเปิดเลย
นั่งดูเฉยๆ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะเดี๋ยวในรถ
อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆอย่างนั้นแหละ
ซื้อมาแล้ว ขันฟ้าเดี๋ยวลูกค้าถามว่าเอาไปควงขันไหมเรื่องเลยตัดสินใจ
อ้ายแม่ใช่หลานแน่
ท้อเรียงมากด้วย
ลาออกน้ำแน่แม่
เอาได้บ้านแรกไง2,000ก็เลยซื้อเลย
เดี๋ยวแม่เก็บของตรงนี้ก่อน
ซื้อท่อไปส่งพ่อ
หวานเรียบร้อยตั้มใช่ละ มีอะไรขวางมันได้ไหมเนี่ย
เซ็ตกูแน่ตั้มเซ็ตกูแท้แล้วมันเซ็ตกูแท้มึงเซ็ตกูเข้าบ้านกูเป็นบ้องจัดการมึงเลยฮะเข้าบ้านกูมันยังตั้มไปเลยตั้ม
เซ็ตกูแท้ตั้มตายมึงตาย
ครับ ตามครับ มาดู
เอา แล้วตั้มจะออกยังไงล่ะลูก
โอ้ย
มันใส่ไปแล้วมันก็รีบออก ไม่งั้นมันวิ่งตามแน่ สัน
เนี่ยขาข้างหนึ่ง
โอ้ไม่ไหว
โอ้หนักเลยนะ
อาตั้มอุ้มหนูไม่ไหวอ่ะยุกหยอ
ตั้มมึงจะไปใส่ตั้ม น้ำมาเลยน้ำกูละเตีย
โอ้ยไม่เลยนะเล็กมา
เอาไปแล้ว
ครับ
ว้ายเชียวไปแล้วเชียว ว้ายมึงบ่แก้วเลยว่ะตั้มมึงบ่แก้วเลย
เอ้ยลูกนี่ อู้หน้าแดงหมดเลย แดงหมดเลยดิ
ว้ายว้ายบักลาเจ็บครั้งจากน้อยก็ออกได้ค่ะเบิ้งเด้อ
ออกมา มามุดออกมาลูกขี้เกียจเปิดประตู
ง่ายยังวะ ง่าย
ไปขึ้นไปขึ้นมา มา ขับปั้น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  มาลุงมามากินนมมากินนมกินนม มาเอานมกับแม่มา มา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 ขนมเร็ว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 จะเอาไหมนมอ่ะ เอาขนมมาขึ้นมาขึ้นไปก่อนขึ้นไปเดี๋ยวแม่เอาขนมให้ ไปขึ้นไปรอ เดี๋ยวแม่เอาขนมให้นั่ง นั่งคอย คอย นั่งคอย นั่งคอยแม่เอาขนมให้คอย
ย้ายครับเหรอ
คอยอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่เอาขนมมาให้นะ มาอีกแล้ว มือมันกำลังสงบ
แต่ว่าหุ่นน่ะนางโอ้ยเงียบเนาะแม่บอกฟังอะนะ
เดี๋ยวแม่เอาขนมให้นะ ไม่ดื้อนะลูกแม่เอาขนมให้ แม่เอาขนมให้นะครับรอแป๊บนึงนะ
ว่านเนี่ยเหรอ
อย่าไปกลัวอาตั้มนะลูก
ว่านใช้ได้ไหมเนี่ยนะ ไปได้ ตัวนี้ยังอยู่อีกเหรอ
แม่เอาขนมนะไปเอาขนมในบ้านไปทางนั้นไป
โอ้โห
ไปมามามาไปเอาขนมมา
คุณอ่ะบอดผมมัน
ไป
ตัวใหม่ตัวเก่าเนี่ย ไม่
ไปเอาขนมกับแม่มา
ตัวใหม่อ่ะ ตัวเก่าเนี่ยจำได้
ไปไปไป
โอ้ยนี่อยู่อีกเหรอ
มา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 เอาขนมเร็ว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 มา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  มาเร็วเร็วเร็วมาลูกมามามา เอาขนมกับแม่มา เอาขนมมานั่งคอยไม่ต้องสนใจเขามามา มาเอาขนมนี่นี่นี่ ตู้เย็นเร็ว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  ไปนั่ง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 คอยนั่งคอยนั่งคอยนั่งคอยเออ มานั่งคอยนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลง นั่งลง นั่งลงสิ คอยคอยก่อน คอย คอยเอ้ย แม่แกะก่อนนะ ขอมือหน่อย มือกัน ขอมือโอเคอีกข้างหนึ่ง โอเคอีกข้างหนึ่งโอเค
โอ้ยแซ่บจังวะโอ้ยขนมมีแม่มีแม่ยังให้กินได้ โอ้ยแซ่บจังวะเบิดแล้ว
อะไรกินคำใหญ่เทลูก
อ้ามันแซ่บนะ
พอแล้วหมดแล้วไปแล้วไปต่อไปกวนต่อ